สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกๆคนไปลุย Easter egg ในโหมด zombie Black Ops Cold War กันนะครับผม
Let's get moving, people. Recon the site, eliminate all hostiles.
เชิญ รับชมได้เลยครับ ไป ก็อันนี้พอเราลงมาจากเครื่องบินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการอยู่ในพื้นที่นี้ก่อน เพื่อที่จะทำอะไรเพื่อที่จะทำงานเก็บเงินไปเปิดประตูที่ผมทำการเล็งไว้เมื่อกี้
Located locked door.
ระหว่างที่เราฆ่าซอมบี้เนี่ย ซอมบี้ครับ จะ drop ของมาให้เรา ผมแนะนำให้เก็บเป็น stun กับ Semtex นะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยจะทำการ drop เกราะมาให้เราด้วย พอ เราเก็บแล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องไปอัปเกรดเกราะเวลหนึ่งเลย เราจะได้เกราะเวลหนึ่งมาฟรีๆเลย อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะ
Find a way in.
แล้วก็จะบอกว่าผมมี trick ข้อหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะครับ ที่เล่นในโหมด zombie เนี่ย ช่วงแรกๆนะครับ เราต้องให้ซอมบี้เนี่ยเข้ามาในเขตพื้นที่ของเราก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าซอมบี้เนี่ย พอเรา เรายิงเขาตายใช่ไหมครับ
To the morgue with you.
เขาจะมีโอกาส drop ของพวก Semtex stun decoy อะไรพวกนี้ครับ ลงมาให้เราเก็บได้มากกว่า แต่สมมุติว่าถ้าเรายิงเขาตาย โดยที่ว่าเขายังไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ย เราจะได้แต่เงินอย่างเดียว เราจะไม่ได้ของ drop เลยพวกนี้ด้วย จะไม่มีโอกาส drop เลย ก็ค่อยๆเล่นกันนะครับผม ระหว่างนี้เราจะทำการยิงหัวซอมบี้นะครับ เพื่อที่จะเอาเงินโบนัส critical นะครับ ไว้เพื่อไปเปิดประตูนะครับผม ก็ช่วง wave แรกๆนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้ ก็จะเป็นการเก็บเงินจนกว่าจะเข้า wave ที่เจ็ดนะครับผม แล้วเราจะไปเปิดประตูกัน ระหว่างนี้ก็สามารถที่จะดู trick การเล่นได้เลยนะครับ ไม่ห่วงนะไม่ห่วง <laughs>
You got your comeuppance. I'm I have the will and the way. Another zombie K I A. Now that's the sweet spot. Go to hell, all of you! One less hostile cadaver.
พอเข้าเวฟที่เจ็ดแล้วเราจะไปเปิดประตูกันนะครับ ประตูเขียวก่อนเลย ไป ต่อไปเราจะไปเปิดประตูตรงบันไดกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมมีข้อนึงอยากจะบอก เดี๋ยวดูนะว่าผมจะทำอะไร เปิดประตูเสร็จปุ๊บ มานอนหมอบครับ เราจะได้ตังทอนจากเครื่องกดน้ำนะครับผม ตู้ละหนึ่งร้อยบาท แต่บางตู้ก็จะนอนหมอบไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ ตัวเกมมันไม่ให้ทำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
Hey, eyes open. SIGINT suggest A L in the site. Omega Group equipment everywhere, walking cadavers all over the site.
พอเราเปิดประตูเมื่อกี้ เสร็จแล้ว เราจะต้องทำการไปเปิด
Don't need a magic
Main Power ครับ
we're in bad shit here.
เพื่อที่จะให้
The Nazis lost control of the experiment in forty-five.
ห้อง ใต้ดินตรงเนี้ยมันทำการ เปิดพลังงานได้
The Soviets really think they knew better.
แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อ รับชมต่อได้เลยครับ
We need to get the power on.
ผม พอเราเปิด Main Power เสร็จแล้ว เราต้องมาทำการเปิดเครื่อง อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเครื่องอะไร แต่รู้แค่ว่าต้องมาเปิดเครื่องซ้ายขวา ระหว่างนี้ก็ยิงซอมบี้ที่มาขวางทางเรานะครับ พอเราเปิดเครื่องซ้ายขวาครบแล้วใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยก็จะมี anomaly เกิดตรงกลาง เดี๋ยวรอดูนะครับว่ารูปลักษณ์เขาจะเป็นยังไง อ่า นั่นเลยสีม่วงๆ เราจะทำการวาร์ปเข้าไปอีกมิติหนึ่งนะครับผม
Son of a bitch.
แต่ว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะ อยู่แมปเดียวกัน แต่เป็นอีกมิติหนึ่ง
Germans must have breached it during the war.
อันนี้คือเราจะต้องทำการวิ่งขึ้นไปข้างบน วิ่งตามลูกศรไปเลย เดี๋ยวมันจะมีลูกศรบอกสีขาวๆนั่นน่ะ มุมขวาครับผม เพื่อที่จะทำอะไร เพื่อที่จะลงไปเก็บ Pack-a-Punch ครับ Pack-a-Punch คือตัวอัปเกรดปืน แต่เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่า พอเรามาถึงตรงเนี้ย เราต้องยิงเครื่องตรงนี้เพื่อเก็บฟิล แล้วก็เสียเงินห้าร้อยบาท เพื่อที่จะวาร์ปลงไปข้างล่าง วาร์ปลงไปเราจะเห็นเครื่อง Pack-a-Punch วางอยู่ด้านซ้ายนะแล้วก็เก็บไปวางตรง anomaly ที่เกิดขึ้น ตรงไหนเราไปดูกัน นี่เลยครับ ตรงนี้เลย แล้วพอตอนนี้เราก็จะมาทำการรอที่จะทำตัว Zombie Dance นะครับผม ทำไมถึงต้องทำ Zombie Dance ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ Zombie Dance Zombie Dance เนี่ยเขาจะทำการ drop perk Juggernaut มาให้เรานะครับผม perk Juggernaut เนี่ยดียังไง ดีตรงที่ว่าเขาจะช่วยเพิ่ม Max เอช พี ให้เรานะครับ ก็จะบอกว่าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าการทำ Zombie Dance เนี่ยต้องทำยังไง ใน channel ผมได้มี การทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับผม สามารถ เข้าไปดูได้เลย
Undead hostile eliminated.
พอเรา warp เข้ามาในมิติที่เจอซอมบี้แดนแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ออกไปตีตัวคริสตัลสีม่วงนะครับ คริสตัลสีม่วงเนี่ยจะเกิด อยู่ตรงโคนของต้นไม้นะครับ ตัวนี้มันจะให้อะไรเราบ้าง บางทีมันจะ drop อาวุธสีฟ้าสีม่วง แล้วก็บางทีก็จะ drop ตัว เหล็กสีเขียว เหล็กสีฟ้า หรือไม่แบบดีๆเลยก็คือ drop ตัว perk ครับ ผมเคยได้ perk Stim Up ก็คือวิ่งเร็วผ่านตัวนี้เลย แล้วก็อันนี้ เราจะมากิน perk Stim Up นะครับ ตัววิ่งเร็วที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลย เพื่อที่จะทำอะไร เพื่อที่จะเอาไว้วิ่งทำภารกิจครับผม เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เดี๋ยวมาต่อกันใน part ที่สองนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะดูจนน่าเบื่อ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับใน part ที่สอง ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ